ทักทายสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปนะครับ เมื่อเช้าเราก็ได้ลงไอ้ชุดเด่นบนประกบคู่ชุด ไอ้สองตัวของเราไปทั้งสองสูตร ก็เป็นไอ้ชุดนี้ เมื่อเช้าเราก็ได้ได้ลงไปกับเพื่อนๆดูแล้ว ทีนี้เราจะมาเค้นหาตัวเด่นกัน ระหว่างไอ้ชุดนี้ ไอ้ ว่าตัวไหนจะเป็นตัวเด่น กันแน่ เพราะว่าเราจะได้ เอาแบบ มั่นใจเน้นๆไปเลยนะครับ มาผมจะแถมให้ให้ไปอีกสองสูตรนะครับสำหรับเป็นชุดเด่นบน ไอ้สูตรหนึ่งจะเป็นแบบไอ้ สามตัวอีกสูตรหนึ่งจะเป็นสองตัวกัน ก็คือ ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือ หลักร้อย สองครั้ง ก็ได้เท่ากับ เก้า เก้า สิบแปด แปด บวกสอง แปด ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง มันก็มาเข้าอยู่ที่เลขศูนย์นะครับก็คือชุดนี้ มาดูวัดนี้ ก็ได้กับ ศูนย์บวกสอง แล้วก็หนึ่ง มา <coughs> เข้าที่ ชุดไอ้สองหนึ่งเลยนะครับชุดนี้ นี่ เข้าที่สองและก็หนึ่ง มาดูหัวต่อไปของเรา ก็คือนี่ ก็คือ สอง สองเป็นสี่ก็เท่ากับ สี่บวกสองเป็นหกแล้วก็เดินแต้มไปหนึ่งก็เป็นเจ็ด ก็ มาเข้าที่เลขสี่ ชุดนี้ ก็ยังมาชนกับชุดนี้อันนี้ก็มาชนอันนี้ก็มาชน อันนี้มาชนสังเกตดูนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูไอ้ตัวชนก็แล้วกันสำหรับชุดนี้ที่ผมจะมาลงใหม่ทั้งสองชุดนี้ เพื่อที่จะเอามาเปรียบเทียบกับสองชุดนี้แต่สองชุดนี้ที่ผมลงคลิปแรก ไอ้ตัวชนบางทีก็ไม่มานะครับต้องเอาสอง สองชุดนี้ เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยดูเราดูไอ้ไปทีละชุดก่อนเพื่อความไม่งง คือนี่แปดแปด เท่ากับ หก แล้วก็บวกสองเป็นแปด แล้วก็เก้า ก็ออกที่แปดหกสามก็เข้าสองตัว เราก็มาสังเกตดูตัวเด่นดิทีนี้ อ้าวมาชนแปดนะฮะ ชนแปดแล้วแปดก็กลายเป็นตัวเด่นขึ้นมาแต่เข้ามาหลักร้อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นเลขเด่นบนของเรา มาดูหัวต่อไปของเราก็คือ นี่ ก็คือ แปดแปด เท่ากับ แปด แปด สิบหก หก แล้วก็แปด เก้า ก็อันนี้ มาที่เลขเก้า ตำแหน่งนี้มาที่เลขเก้านะครับ ก็มาชนกับชุดนี้เข้าที่เลขเก้าเห็นไหมครับเพื่อนๆก็เก้าก็เป็นตัวเด่นขึ้นมา อันนี้ก็สี่ก็มาเป็นตัวเด่นขึ้นมาอันนี้สองก็เป็นตัวเด่นขึ้นมา อันนี้ศูนย์ก็เป็นตัวเด่นขึ้นมาเห็นไหมครับตำแหน่งของเขา มาดูงวดนี้ทีนี้ ไอ้เท่ากับสอง สองเป็นสี่ สี่ เท่ากับ สี่ เป็นหก แล้วก็เป็นเจ็ด มาชนกับชุดนี้เห็นไหม ชนที่เลขเจ็ดเห็นไหมเข้าที่เลขเจ็ด เจ็ดก็เป็นตัวเด่นขึ้นมานะเห็นไหมเพื่อนๆเราก็มาเปรียบเทียบเอาวิธีการเดินของเขามันก็จะเป็นแบบนี้ มาเปรียบเทียบมาดูงวดที่เราจะไอที่มาถึง วันพรุ่งนี้ของเราก็คือตำแหน่งนี้ ก็คือ เจ็ด เจ็ด สิบสี่ก็จะได้เท่ากับ สี่ แล้วก็ สี่ หก แล้วก็เจ็ด มันไม่ชนกับอันนี้นะครับเพื่อนๆปกติชุดเนี้ยเขาจะมาชนกับไอ้สูตรที่สองของเราก็คือเนี่ยเจ็ดชนเก้าชน อันนี้แปดชนสี่ชน สองชนอันนี้ศูนย์ชน อันนี้ไม่ชนเห็นไหมสี่ หก เจ็ดอันนี้ไม่ชน หรือว่าเขาจะมา หก สาม สี่ สาม เจ็ด สามหรือเปล่าเพื่อนๆเอายังไงก็ยังไงชุดเนี้ยหกกับเจ็ด ก็เป็นตัวเด่นขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหมหกกับเจ็ดมาดูสูตรที่สองกันเป็นเป็นสองตัวเริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้ เริ่มเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับเพื่อนเป็นแบบสองตัวก็คือตำแหน่งนี้ หลักแสนบวกกันสองครั้งหลักสิบ บวกด้วยแปด ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ได้ศูนย์ แปด ไอ้สามบวกแปดเท่ากับสิบเอ็ดก็เขียนไปเลยหนึ่ง ได้แต้มไปสองนะ ก็ยังมาชนกันอยู่ที่สองและหนึ่งอีกมาเข้าที่สอง หนึ่ง อันนี้ชน ดูเปรียบเทียบคนละไอ้ขั้นตอนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมาดูแบบนี้เดี๋ยวจะงง มาดูงวดต่อไปอันนี้สองครั้ง นี้ บวกด้วยแปด ก็คือ สองบวกแปดเป็นศูนย์ก็สาม สี่ไปเลย ก็ได้เท่ากับสามและสี่ สี่ส่วนกันมาเห็นไหมสอง สามสูตร สี่ สามสูตรแล้วเข้าที่เลขสี่และสาม สี่ และสาม ออกที่แปด สี่ สามแต่สี่ก็ยังกลายเป็นตัวเด่นเพราะว่าหนึ่ง สอง สาม สามสูตรเห็นไหมอันนี้ก็หนึ่ง สอง สามอันนี้สามสูตรเหมือนกันมาดูงวดต่อไปของเราก็คือ หก หก สิบสอง บวกด้วยแปด สองบวกแปดเป็นศูนย์ก็หกกับเจ็ดไปเลยทีนี้ ก็หก และก็เจ็ด มาเข้าที่แปด ไอ้แปด หก สามตัวที่เข้าก็คือเลขหก ก็คือชุดนี้เข้าที่เลขหก แต่งวดนี้มันไม่ชนมันมันไม่ชนสามตัวนะครับเพื่อนมันชนแค่สองตัวแล้วก็ เอาไว้เปรียบเทียบเอาตัวดูตัวชนก็แล้วกันสำหรับชุดนี้ แล้วก็มาดูงวดต่อไปของเรา ตำแหน่งนี้โอ้โหเพื่อนๆไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึง ตำแหน่งนี้ นี่บวกด้วยแปด ได้เท่ากับศูนย์เท่ากับศูนย์และหนึ่งเท่ากับ ศูนย์และหนึ่ง มาเข้าที่เลขศูนย์ ก็คือตำแหน่งนี้ อันนี้สองสูตรอันนี้ก็สองสูตร อันนี้ สองสูตรนี่ก็สองสูตรมันเริ่มจะเข้าสองสูตรสองสูตรแล้วทีนี้มาดูงวดต่อไปของเรา ตำแหน่งนี้ บวกด้วยแปด เจ็ด เจ็ด สิบสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกแปด ได้กับเจ็ด เจ็ด แล้วก็ แปดเนาะ อันนี้ก็เข้าที่เลขเจ็ด อันเริ่มมาเข้าสามตัวอีกแล้วหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเห็นไหม เริ่มเข้าสามตัวจากสองตัวจนสอง สองที่แรกก็มาสาม สาม สามอยู่ มาดูงวดปัจจุบันของเราก็คือตำแหน่งนี้ แล้วก็ตำแหน่งนี้บวกด้วยแปด ก็เป็นศูนย์ แปด แปด สิบหก ก็ใส่ไปนี่เลยก็เป็นหก และเจ็ด มาดูลักมามามาดูว่าตัวไหนทีนี้เพื่อนๆหก หก หก สามสูตรเจ็ด เจ็ด เจ็ด สามสูตร ดังนั้นแล้วหกและเจ็ด เป็นตัวเด่นสำหรับชุดนี้ เพราะว่าเราก็ได้ฟันเป็นเลขไหลของเราก็คือเลขเนี้ยเลขสาม เราได้ฟันเลขสามเป็นเลขไหลของเราแล้ว ก็จะเป็นหก สาม เจ็ด สามหรือเปล่าเพื่อนๆเพราะว่าไอ้ มันชนกันถึงสามสูตรเลยนะครับเพื่อนดู เห็นไหม นี่ นี่ สาม เพราะว่าหกถ้าเกิดว่าเขาดับอยู่นะแต่ผมกลัวเขาดับไม่อยู่ชนมามากขนาดนี้ มันก็ แปดบวกแปดเป็นสิบหกเนี่ยตัวดับของเราแต่ว่า ยังไงก็ไม่อยากให้ตัดนะเพื่อนมันเลขแค่ไม่กี่คู่ชุดเอง ไอ้ หกสามเจ็ดสามเนี่ย หกแปด เจ็ดแปดอย่างเงี้ยมันเลขแค่สี่คู่ชุดเนี่ยผมว่ายังไงต้องมาให้เห็นแน่นอนชุดนี้สำหรับสำหรับชุดแปดสามเนี่ย เพื่อนๆจำคลิปแรกได้ได้ไหมทั้งสามสูตรเป็นสถิติเดินประมาณห้าสิบกว่างวดขึ้นไปที่ผมลงเป็นคลิปแรกก็คือชุดนี้ แต่งวดที่แล้ว เขาไม่มาสถิติย้อนหลังเนี่ยไอ้ห้าสิบหกสิบงวดนะเพื่อนๆผมย้อนมาให้ดู มางวดที่ผมลงให้กับเพื่อนๆดู งวดงวดแรกก็ ชุดนี้พลาดไป เราเลยมาคำนวณมันก็ได้ที่หนึ่งสามแปด เพราะว่าสองสูตรเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวชนเนี่ยจะมาทันทีเลยนะครับเพื่อนอันนี้ได้หกแปดสาม มามาดูชุดเนี้ยที่ยังไม่เคยหลุดก็ชุดนี้เหมือนกันก็ได้สามสี่แปดดังนั้นแล้วเห็นไหมสามและแปด ไอ้สถิติการเดินเห็นไหมเพื่อนขึ้นมาขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยสามและแปดชุดนี้ก็สามและแปดชุดนี้และสามและแปดก็มาตรงกับชุดนี้มันคนละสูตรกันนะครับเพื่อนมันเมื่อยังมาตรงกับชุดนี้อีก ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเบิ้ลก็อย่าลืม ก็อย่าลืมเบิ้ลไว้ก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้โอกาสมาก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเลขเบิ้ลหน้า เบิ้ลท้ายอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเลขมัน เด่นมากเลยแปดและสาม หกและเจ็ดเนี่ยเด่นมากที่สุดเลยเพราะว่าชนกันเยอะจากสูตรของเราก็สถิติหรือการเดินยาวก็ยังมาเด่นอยู่ที่แปดและสาม ไอ้ห้าสิบหกสิบงวดของเราเนี่ยมาชนเด่นอยู่ที่แปดและสาม สามและแปด ไอ้ชุดนี้ก็ยังมาชนเด่นอยู่ที่หกและเจ็ด ดังนั้นแล้วชุดที่เราจับมาเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะโอกาสสูงนะครับสำหรับงวดนี้เป็นไปได้สูงมากเลย ก็คือชุดหกสามเจ็ดสามนี่เพราะว่าเราก็ได้ฟันเม็ดเดียวไปอยู่ที่แปดเจ็ดสามแล้วเพราะว่าเลขธูปปู่ของเราก็ยังมา ดันมาตรงกับเลขสรุปของเรา แต่ว่ามันสลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองผมลองเข้าไปหาดูอยู่ ไม่มีหมดชุดเนี้ยสามเจ็ดแปด ยังไม่ได้เลยชุดนี้ผมก็ได้ชุดอื่นไปแทนก็หลายใบอยู่ เพราะว่าชุดล่างของเรานั้น ผมก็จับหมดแหละชุดเนี้ยมันมีแค่ไม่กี่คู่ชุดเองผมก็จับแปดหนึ่งได้สองใบมั้งแปดหนึ่ง หกหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งแล้วก็พวกอันนี้ก็เป็นตัวไอ ตัวรองไป ที่เน้นๆหน่อยก็ชุดพวกนี้แหละที่ผมวงๆไว้เนี่ยแต่ผมก็อยากให้จับหมดแหละเพราะว่า ผมก็เน้นตรงเพื่อนๆ ก็คือถ้าเกิดว่าเราจะกันกันตัวกลับก็ยังดีว่ายังไงยังไงเลขล่างว่าต้องมาเห็นแน่นอนแต่ว่าเลขล่างไม่เท่าไหร่ผมชอบชุดสามตัวนี้มากกว่า ยังไงยังไงก็พิจารณาดูนะครับเพื่อนสำหรับสูตรเราถ้าเกิดว่า เห็นคอมเพื่อนๆบางคนก็คอมเมนต์มาก็ ก็สวยอยู่ไอเด็กมันก็โอกาสมาก็ก็มีอยู่อย่าง แปดเจ็ดเจ็ดอย่างเงี้ยอย่าง แปดเจ็ดเจ็ด สามเจ็ดเจ็ด อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกับชุดนี้ที่เราเคยลงไปเพื่อน ชุดเนี้ยจะเป็น เก้าเจ็ดเจ็ดหรือเปล่าหรือแปดเจ็ดเจ็ดหรือเปล่า หรือศูนย์เจ็ดเจ็ดหรือเปล่าตำแหน่งที่เราวางเนี่ยค่อนข้างที่จะมาสูงเลยนะครับตำแหน่งเนี้ย เพราะว่าไอ้แต่ละชุดที่เรามาจับเป็นคู่ชุดแบบเนี้ย โอกาส โอกาสที่เขาจะมาค่อนข้างที่สูงก็แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆอีกทีนึงว่าจะจับถูกหรือผิดเท่านั้นเองเพราะว่าชุดของเราก็ได้ไปสรุปไปเป็นที่เรียบร้อยก็คงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นแค่เรามาเพิ่มเติมเพื่อให้เพื่อนๆไว้พิจารณาดูอีกสองสูตรเอามาเปรียบเทียบกันสถิติการเดินของเขาก็ อย่างที่ได้ฟังกันมาก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรู้ผลกันแล้วยังไงยังไงคลิปนี้ก็แวะมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆยังไงยังไงก็แค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ